ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทุกคนทุกท่านทุกหม่องทุกบอนทุกเพศทุกวัย ทุกสาขาทุกอาชีพครับ เอามื้อนี้อนันต์ทั่วกับพาพี่น้องผู้ที่อยากในงัวไปเลี้ยงเนาะครับเนาะ หาพันธุ์พ่อซอกบ้านเห็นเนาะครับใหญ่ๆแบบนี้ครับนี่ใหญ่ๆงามๆแบบนี้นะครับแม่พันธุ์แม่บอกนี่ครับนี่ เอามื้อนี้พามาเบิ่งเอาพี่น้อง อ่ะ เบอร์ขึ้นไปถามได้พี่น้องเด้อมักว่านี่ครับนี่มัก กดมาถามเพิ่นหลุดเนาะครับเนาะ โอ้ครับมื้อนี้กับพี่กัดอยู่บ้านเล่าโง่งครับ ตำบลบรบืออำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับเนาะ แม่พันธุ์สองแม่นี่ไหมครับ โถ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  ใหญ่ทั้งงามครับสีแดงส่ำจุ่มกุ้มนะพี่น้องเนาะ วันนี้ พิกัดจันอยู่บ้านนี่แหละพี่น้องถ้าอยากเห็นอยากเบิ่งกับมา เห็นตัวจริงกับมาเบิ่งเอาเด้อครับนี่ นี่ครับเจ้าของเพิ่นสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ่าวนัดเนาะ
แม่นครับผม
ครับมานัดฟาร์มครับเอ้าพี่น้อง
บ่าวนัดครับ
ขันขึ้นซื้อมานัดฟาร์มนี่ก็คือเสียใจไว้โลดใจโลดนะครับเนี่ย
ครับผม
เบิ้งผลครับอุ้ยงัวเพิ่นนี่ครับเนี่ยเอาเบิ้งตัวนี้ก่อนเนาะ
ครับผม
ตัวนี้ราคาอยู่เปิดไปเท่าไหร่เนาะครับนี่
เปิดไปที่79,000 บาทครับผม
79,000
ครับผม
ไม่เยี่ยมครับ 79,000 เพิ่นท่านทองท่านหยังไปหน่อยเนาะฮะ
อันนี้ผสมได้เดือน หนึ่งครับ ได้เดือนหนึ่ง
ถ้าไปเดือนนึงแล้ว
แม่นครับผม
ท่านตรวจไปนี่บ่
ท่านใดครับ ท่านได้ตรวจครับ
ท่านได้ตรวจเนาะถ้าพ่อได้ไปเนาะครับนี่
CY ครับ CY 096ครับ
โอ้พี่น้องถ้าพอพันดัง
ครับผม
<laughs> cy 096ครับ
ครับ
ถ้าพอพันดังแห่งยุคนี้เลยครับนี่ ดังมาตอนนั้นเราพันยุคเพิ่นนี่ นี่ครับใบมีใบบ่เนาะครับนี่
ใบมีครับ แต่ว่างัวเพิ่งมาฮอดว่างานเพิ่นบัดบ่ได้เอามาให้นำนะครับเดี๋ยวผมจะไปตามให้ครับ
โอ้ ว่าเพิ่งลงตี
แม่นครับงัวเพิ่งลงมา
เอาครับเบื้องหน้าด้วยครับหน้าโหนกนู่นโจโก้ครับตาดำขอบหูดำ หน้าขาดำครับ สวมกำไลขา เบิงครับช่วงใต้ช่วงล่าง นมใหญ่ชัดเจนครับ ลูกตัวไหนเนาะครับต่อไปนี่
ลูกที่สองครับ
ลูกตัวที่สอง
ครับผม
เอาเบิ้งเล็บด้วยครับพุ่นอะเล็บง่วงยังไงด้วยครับนี่ เบิ้งต่างข้อพี่น้อง หนังหนาอ่างเลิกเบิ้งแผ่นหลังครับ แผ่นหลังเป๋ ขึ้นนอนได้ผลแล้วครับแม่นี่ โอ้พี่น้องเอาแม่พันธุ์แม่บอกอีกแม่หนึ่งเด้อครับนาเก็บไว้ไปเลี้ยงครับนี่ สีซ้ำจุ่มกุ้มเลยเนาะ
ครับผม
มาเบิ่งช่วงบันท้ายครับบัน พุ่นละ <laughs> บันท้ายโอ้บันท้ายหนาครับ ลำโตหนาแม่นี่เนาะเครื่อง เพียดไม่เงียบดำล่ามเลิกด้วยครับเครื่องเพียดนะ กกหาง กกหางว่าเป็นหางแขครับบัดนี้กกหาง ฝ้อยหาง เครื่องแข็งครับค่อยหางอยู่เครื่องแข็งยังพันหอนเรียบร้อยเนาะ
ครับ
นี่นมดีเลยครับแม่นี่พุ่น ปาดหนังหนาคักหนังหนาเนี่ยแท้นี่แม่
ไปพุ่นไปพุ่น
กกหางไงคักนะเครื่องเพชรดำปืดครับเอาแม่นี่ติดดำมาเต็มเลยเนาะ
ครับ
เต็มเปียเลย
บดครบเครื่องครับผม
เอาพี่น้องอยากได้งัวแม่พันธุ์แม่ใหญ่ๆงามๆได้สดๆแบบนี้เนาะครับเนาะ เปิดไว้อยู่ที่ราคา
79,000 บาทครับ
นี่ครับราคานี่เนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม
ราคาสวยราคางามครับน่ารักเลยครับราคานี่เนาะ
ครับ
กับตนกับโตนี่น่ารักขนาดเลยครับไม่
สร้างไงเมืองบลบือนะครับมื้อนี้
<laughs>
หาเบิ่งสร้างไงเมืองบลบือ
ช้างใหญ่เมืองบอลเบือพนราแม่ โอ้บันทายมักจะบันทายว่าใหญ่งามดีเนาะ
ครับ
สูงเท่าไหร่ก็เฮ้ยความสูงเพิ่นนี่
สูงอยู่158นะครับ
ดู158สิบืนใส่60เนาะ
ครับผม แม่นครับ
อ่ะครับแม่นี่บืนใส่60ครับความสูง เบิ่งอยู่นี่เพิ่นมีหม่องตีเด้อพี่น้อง เอาพี่น้องมักกะเบอร์ขึ้นไปทานแล้วเนาะ
ครับ
สวยสุหมองครับสวยสุหมองเบิ่งได้สุหมองสุบอล เบิ่งได้สุหมองเลยเด้อพี่น้องเล็บกับเบิ่งได้อ๋อเบิ่งได้สุด้านเลยเพิดหนาคักนะ มื้อนี้พ่อ ช่วงนี้พ่อต้องง่วนหน้าหนาใหญ่ๆงามๆแม่พันธุ์แม่บอกแม่คอกแม่ไข่ ซื้อไปเอานอแม่เอาแนวมันเด้อพี่น้องนี่แบบนี้เนาะ
ครับ
เอาแม่ต่อมาเลยครับเนาะ บานนี้มาเบิ่งแม่ต่อมาเลยครับนี่ อันนี้ปานรถบัส <laughs> ยืนปานรถบัสเลยครับตัวนี้พูดอะโอ้โห สวด สูงจนเทิน แม่นี่ออกสี
มุ้งบักตาลครับ
ดำดำ พื้นแดงเหลืองๆนี่เนาะ
ครับ
บรรทว่าเม็ดบักตาลบ่
แม่นครับผม
หูพอดีปากหนานูนโจโก้ครับ แม่นี่สถานภาพเพิ่นท้อง
ท้อง5 เดือนครับผม
5 เดือนเตี้ย
ครับ
แม่นี่ท้อง5 เดือนสูง160ไปหน่อยเนาะ
ประมาณ160ครับผม
มี160อาจถือกว่าไปก็ได้
ครับ
บาทนี้ราคาเท่าไหร่ครับนี่
ราคาเปิดไปที่85,000ครับ ครับผม
85,000โอ้ครับพี่น้องราคา85,000ท้องแรกคือท้องที่สองหน่อยเนาะ
ท้องสองครับผม
ท้องที่สอง85,000ถ้าพ่อได้ไปเนาะ
ครับพอซีไว้เพื่อนครับผม
ซีว่าให้กัน
แม่นครับ
โอ้มื้อนี้พ่อตา พ่อพันธุ์ ดังเลยครับมื้อนี้ สองตัวนี่ได้ผัวผู้เดียวกันครับนี่ <laughs> ซีไหว้เด้อพี่น้องซีไหว้เด้อในท้องแต่แม่มันก็ซ้ำนี่แล้วครับนี่
ผัวผู้เดียวกัน แม่นครับ
แม่นี่ดัน60กว่าเด้อครับ
ครับ
แม่นี่แม่บางหันนี่บืนใส่60 แม่นี่บืนใส่62เนาะ
ครับ ประมาณครับ
ตามที่เหลียวเบิ่งได้อพี่น้องเนาะ ตามที่เบิ่งด้วยสายตาเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งนมเพิ่น เอานมพันสวงลวงดีครับบัดนี้ เป็นงัวแม่ลูกที่สอง เบิ่งเล็บครับเบิ่งเล็บ เบิ่งไปน้ำกันครับพร้อมๆกันนี่เล็บนี่โอ้ย เล็บสวยละแม่นี่ ต่างข้อน้ำใต้น้ำล่างเพิ่นสุดยอด ได้สดพร้อมเด้อครับผู้ใดมักสีแบบนี้เนาะ ราคาก็เปิดไว้อยู่ที่
85,000 บาท
85,000 บาทนี่พี่น้อง
พร้อมส่งนะครับ
โอ
ราคานี่พร้อม้ส่ง
85,000 บาทนี่คือราคาส่งเนาะ
แม่นครับ
กกหางไงครับฝ้อยหางสวย
หางปัวดีครับ
แต่ว่าก็อยู่เครื่องแข็งคือกันเนาะ
ครับ
ฝ้อยหางอยู่เครื่องแข็งแล้วครับเนาะย่างลงไปหอดเรียบร้อยนะครับเนาะ
แม่นครับ
โอ้โหครับแม่พันธุ์สองแม่นี่ครับพี่น้อง เห็นแล้วก็กิ้งกลางกิ้งกลางมากเลยครับฝ้าวจองเนาะครับเนาะ มื้อนี้มนัดฟาร์มนี่ สุดยอดเนาะมื้อนี้
ครับผม
ผมเบิ่งว่านี่มนัดฟาร์มนี่บ่ผิดหวังจัก เที่ยหรอกครับ เบิ่งงัวกับราคานี่มันในว่าแบบเพศที่ว่าสมดุลกันเนาะ
ครับ
ครับ ดันใส่62ครับแม่นั่นดันใส่60สองแม่นี่พี่น้องมักแม่ใดก็อ่ะยิงกลางมาหาเพิ่นเนาะครับเนาะ บ่ทันมีองตีเนาะ
ครับผมบ่มีหม่องติแล้วครับ
ตามเดียวเบิ่งนี่บ่ทันมีองตีพี่น้องดูกสวงซอดดูกสวงสุด แข้งขาหน้าหลังนี่เพิ่นก็รับประกันให้หมดแต่มื้อนี้คันทายง่วนแล้วก็บดรถจักเป็นจังได โอ้เพิ่นยางโชว์ตัวนี้แม่
ยางโชว์ครับยางโชว์
ผู้น่ะยางโชว์กกหางงามครับ ถึงสองแม่เลยครับแม่หันกับกกหางงามนะครับเนาะ
ครับ
ปุ่นหน้านู่นโจโก้ครับติดเครื่อง
ทองกำลังออกครับกำลังเบ่งออก
หน้าขาดำ กำลังสีนี่ แต่ว่าใบมันอยู่ไสนี่ใบตัวนี้
ไปมันนั่นอยู่หน้ารถครับแฟนไปสารคามครับแฟนไปในเมือง้
โอ ยมันบ่พอใบอีกแล้ว แต่ว่ามีอีหลี
แต่ว่ามีครับมี อีหลีครับผม
รับประกันว่ามีเนาะครับเนาะ
ครับผม
พี่น้องรับประกันมีเนาะ อ่ะบัดนี้สีผ้าไปเบิ่งแม่ลูกเด้อครับบัดนี้ พี่น้องเห็นเราสีห้องว่า ว้าว <laughs> แม่ลูกนี่ครับใกล้ๆกันครับ
ของนอกครับ
แพนกล่องมาครับแพนกล่องมา เบิ่ง นี่ครับบึ้ยบักสุดยอดเลยครับบัดนี้
ของนอกครับของนอก
ลูกฝรั่งเด้อพี่น้องนี่ลูกฝรั่ง <laughs> ลูกฝรั่งมาเบิ่งแม่เพิ่นครับแม่ไทย เพิ่นนี่เพิ่นเอาผัวฝรั่งเสร็จแล้วเนี่ย
หัวฝรั่ง
<laughs> ผัวฝรั่งลูกพ่อได้ครับตัวนี้
ตัวนี้ลูกไอ้ฟอนตินอสครับผม
โอ้ฟอนตินอสฟอนตินอส
ฟอนตินอส อ๋อยึดลูกยึ
พอพันมาตาทาง
ด
สุพรรณบุรีเลยเนาะ
แมนครับ
โอ้ยงามครับทีนี้แม่ กโหลกงามเนาะหนาหวานนะตัวนี้เนาะ
แมนครับผม
หนาหวานขอบหูดำหนาขาดำ เบิ้งบรรทายครับเบิ้งบรรทาย ฟอนตินอสพะนะ นี่ครับนี่ตัวฟอนตินอสนี่ มาเบิ้งมือทับเนาะครับเนาะ15 มิถุนายน63กำหนดคลอดเพิ่นกำหนดไว้ที่วันที่12 มีนาคม64โอ้นี่นะครับนี่ ตัวที่เห็นอยู่นี่มีนาคม64มื้อนี้เดือนเฮาเดือนกันยา
กันยาครับ
มีนา เมษา
ได้5 เดือนกว่าๆครับ
พฤษภา หาเดือนน้ำเฮานี่บ่
5 เดือนไหมครับ5 เดือนของ6 เดือนนี้นะครับ
บัดนี้แม่เพิ่นท่านทับไป
ยังครับยังแต่ว่าเป็นสัตว์แล้วนะครับเป็นสัตว์แล้วบ่ได้ทับนะครับ
โอ้เป็นสัตว์แล้วเป็นสัตว์แล้วโอ้ ปาดแม่นี่แม่ งัวไทยเด้อครับแม่มันน่ะ แม่เพิ่นน่ะ
ไทยผสมนะไทยกลาง
นี่ครับงัวไทยนี่ก็ส่งลูกเก่งเด้อบัดนี้พ่ออีกตัวนึงนะครับประเภท งัวไทย ส่งลูกงามๆนี่ครับนี่ลูกฟอนตินอส ผู้ใดมีงัวไทยอย่างสี่นะครับเนาะ นี่ครับทับเลยทับพ่อนี่แหละนี่
บ่ผิดหวังแน่นอนครับ
บ่ผิดหวัง แต่ว่าก็แล้วแต่ตัวดอกเนาะ
ครับแม่นครับ
แต่ว่าตัวนี้ฮู้แล้วนะครับว่าเพิ่นส่งลูกเก่งนี่ตัวนี้
ถอดแบบสีพอ
เนาะ
แล้วก็รูปร่างพอมาเลยนะครับเนี่ย
เบิ่งเลยครับ หุ่นคือพอเนาะ
แม่นครับ
เบิ่งดากก็คือเด้ดากตัวนี้คือ
แม่นครับถอดเป๊ะเลยครับ
ข้อ
ครับ
ก็คือ
แม่น
บัดนี้มาเบิ่งต่างเบิ่งต่างเด้อ
ครับ
พุ่นน่ะ น้ำล่างก็คือเด้โอ้ แม่นี่ถอด เอาพอมาเหมือนเลย
แม่นครับ หน้าขานี่แม่นครับหน้าขาดำลูก
เก็บสีเก่งพร้อมเนาะแม่นี่เนาะ โอ้
ถอดพอมาหมดเลย
บัดนี้แม่ เพิ่นนี่ก็เก็บสีเก่งอีก
แม่นครับ
งัวไทยได้พี่น้องนี่ มันก็บ่ติดดำอิหยังมากมายเด้แม่มันก็ได้เนาะ
แม่นครับ <laughs>
<laughs> แต่ว่าให้ลูกเหลือเสื้อวะ โอ้ยมักแล้วพี่น้องนี่มักน้ำแล้วบัดนี้มักน้ำแล้ว <laughs> มาเบิ่งงัวไทยบ้านเฮาครับมาเบิ่งการให้ลูกครับบัดนี้ แม่นี่มันอีกจัก น้อยมันก็สิไปหาเงินแสนพุ่นตัวนี้แม่เนี่ย
แม่นครับ
สิแล่นใส่เงินแสนพุ่นตัวนี้ <laughs> อนาคตบักยางไก่เลยครับแม่นี่ยางกวงยางไก่เลย
แต่ลูกมันน่ะบ่โดนนะครับบ่หลายเดือนสิได้เงินแสนอยู่นะครับ
เนาะ
ครับ
แต่ว่าคือสิบ่แยกลูกแยกแม่หรอกเนาะ
บ่ทันได้แยกครับไปนำกันซะ
<laughs> เห็นไปนำกันซะ
เหลือตอนแม่เพิ่น
เอาคันเห็นอยู่น้ำบ้านน้ำซอง คนที่เสียบ่ว่า
บ่ครับบ่
คันบ่บอกมันเถอะ
ครับบ่เสียครับ
บ่เสียว่าเป็นลูกแม่นี่เด้
แม่นครับ
<laughs> อุ้ยง่วยยังมาส่งลูกกระดอกกระเดียแท
แต่ว่าตำหนินี่บอกไว้ก่อนแม่เพิ่นมีนี่ส่ำนี้นะครับเด้อ
้ ใส่ตำนี้มัน
แนวอื่นบ่มีตำหนิมีปลายหูฉีกส่ำนี้นะครับ
โอ้นี่บ่
แม่นครับแม่น
หูกับห่างๆบ่แม่นห่างตัวหูได้เป็นน้องเข้ากับห่างพ่อแม่นี่
<laughs> นี่แหละครับ ครับ <laughs> เดี๋ยวสิเปลี่ยนให้อยู่นะครับ
เข้ากับห่างหูกับสีกมาเบิ่งลูกครับมาเบิ่งลูกโอ้ย มักแล้วพี่น้องบัดนี้ผมมักหลังจากมักลูกซีไว้แล้วมามักลูกเพิ่นนี่อีกเด้อบัดนี้
ครับ
สองไม้นั่นลูกซีไว้ครับ ถ้าเบิ่งมันออกมาสีงามคือตัวนี้บ่อันนี้ลูกฟันตินอดเนาะ
ครับผม
มองไหนมีน้ำเชื่อ พี่น้องหาใส่โลดเด้อนี่
บ่ผิดหวังดอกครับ
บ่ผิดหวังบ่ต้องหาโคมใส่เขาคันเขามีงัวไทยเนาะ
แม่นครับ
สมมุติว่าเขาทุนบ่หลายบ่
แม่นครับ
เขามีงัวไทยนี่เขาเอาตัวนี้ใส่เลยครับนี่
แม่นครับ
เบิ่งหลังแตกไหมพี่น้องหลังแตกเลยผมละเบิ่ง หลังแตกเลยเหรอเบิ่งค่อยคุยหลังดำ โอ้หน้าหวานแท้เนาะตัวนี้เนาะ
ครับ อันนี้ท่านเฮ็ดเขานี่แฮงสิงามนะครับ
เดียใจเด้อผู้ใดได้ไปนี่มักน้ำบักอย่างคักเด้อตัวนี้
คนกำลังหานะครับ
คนที่นอนผมเคยเห็นแต่ เพิ่นว่าทับไว้หัวแต่เห็นลูกเพิ่นนี่แหละครับนี่
นี่แหละครับผมก็เพิ่งเห็นคือกันนี่แหละเพิ่งไปพอซอกพอ
หัวแต่เห็น การส่งลูกเพิ่นนี่แหละนี่
ครับ เลยดันซื้อเพิ่นเลยนะครับมัก
พี่น้อง
เพิ่นแฮง
ท่านบอกราคาไปก่อน
ยังครับยัง
ทนราคาเท่าไหร่นี่
ตัวนี้เปิดไว้ 97,000 บาทนะครับ
97,000ไม่
ครับผม
ตะลูกก็เหยียบฮอดแล้วเด้อ97,000นี่
ครับ
เฮาเพจเฮาบอกเรื่องความงามความนั่นมันส้มสดมันเนาะลูกมันเนาะ
แม่นครับ
ความงามครับนี่เอาอนาคตมันเนาะ
ครับ
พี่น้องผู้เพิ่นเล่นง่วงงามนี่เพิ่นก็สิฮู้อยู่ดอก แม่นี่นะแม่นี่นะสูงเท่าไหร่เนาะแม่นี่เนาะ
สูงดี140นิดๆนี่แหละครับ
140น้อยๆโอ้ยให้ลูกมา เดี๋ยวรับประทานแท้เอาพี่น้อง ราคาอีกทีนึงครับ
97,000 บาทครับผม
97,000 บาทครับ
ครับ
ผมค่าส้มตะง่วงงาม <laughs> ลืมถามราคาได้พี่น้องเด้อ ถึงได้แล้วผมถึงได้แล้วเอาว่าเป็นอย่างนะครับเนาะ
ครับ
มันหลงไหลความงามลูกสาวเพิ่นไหมมันผสมกับแม่จังเป็นแม่นไหม
ยังไงเพิ่น
แต่ว่า แม่นี่ส่งลูกคักอีหลีเนาะ
แม่นครับ
ลูกตัวนี้ก็คือพ่อคักอีหลีครับ
แม่นครับ
เห็นรูปเบิ่งขอเบิ่งรูปอีกทีนะ
ทีมเดียวกันนะครับ
นี่แม่ เนี่ยลูกไม่เอานี่ลูกพ่อเพิ่นนี่ลูกเอามันคือหมดสมองเลยเด้ หัวได้ข้อได้น้ำไต้ไล่บรรท้ายได้ขาได้ มาพอหมดเลยแม่นี่
คือหอดปากหอดดังหุ่นครับ
เนาะ หน้าก็หวานจ่อยเลยเนาะ
ครับ
หน้าแซ่บขนาดเลยแม่นี่เนาะ
ครับผม
โอ้ยืนเฮี้ยงเมียงามคักงามเนี่ยแท้ สีอาจสี บ่จำมาได้เด้อครับมันบดเพราะว่าแต่ว่าสีลูกเพิ่นนี่ แสบตาเด้เนาะ
บ่มีหม่องติเลยล่ะครับสี
แสบตาเด้ครับแต่ว่าแม่เพิ่นนั่นเหลืองๆงัวไทยออกเหลืองๆแต่ว่าลูกเพิ่นนี่แสบตาแม่เพิ่นนี่ลูกตัวไหนครับตัวนี้
แม่นครับ ลูกแรกครับ
ลูกแรกเลยไหม
แม่นครับอนาคตไกลครับ
แม่ได้ลูกแรกพร้อม จับเลยครับน้องจับเลยกดเลยครับกดเลย นี่ครับเอาแม่ทั้งลูกเลยครับเนี่ย
เฮาบ่หาแต่แม่พันธุ์ดีๆดอกครับ
โอ้ยขันเงิน
แม่ไทยส่ำนี้ก็ส่งลูกได้สายพัฒนาเนาะครับเนาะสำหรับเกษตรกรที่เงินหน่อยนะครับทุนหน่อยครับผม
ผู้เงินหน่อยเนาะ ขันเจ้าของมีง่วงสี่ก็ลองเอาพอนี่ใส่เบิ่งเนาะ
แม่นครับ
ราคามันให้มากสี่พี่น้องก็เห็นเงินแสนแล้วเด้อพี่น้องนี่
ได้แตะเงินแสนคือเพิ่นล่ะครับผม
โอ้
แม่ซื้อ 2-3 หมื่นครับแต่ว่าจ่ายลูกเป็นเงินแสนได้คือกันนะครับบ่หาแต่ซื้อเงินแสนคือเพิ่นนะครับ
โอเคโอเคเอา อ่ะครับบัดนี้ ก็สิพาไปเบิ่ง อีกแม่ลูกกันบ่ครับ
แม่ลูกกับแม่สาวหนึ่งอยู่พุ่น
กับแม่สาวหนึ่งเนาะครับเนาะอ่ะ
ครับผม
ไปเบิ่งพร้อมกันแล้วนะพี่น้องเนาะ
ครับ โอ้
อ่ะมาเบิ่งแม่ลูกอีกครับบัดนี้ อยู่ถึงโน้นให้เพิ่นเนาะครับเนาะ
ครับ
แม่สีเม็ดเข่าลำตัวยาวใหญ่ ลูกพุ่นลูกพุ่นโอ้ลูกสีแดงตัวนี้
ครับแม่นครับสีแดง
โอ้ลูกใหญ่เติบตัวนี้ ลูก แม่ลูกแม่นี่ขอบหูดำลูกเพิ่น ติดดำมาหลายครับติดโบสมาหลาย อันโคมนี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับโคมนี่
89,000ครับผม
โอ้ 89,000ลูกตัวไหนเพิ่นนอนนี่เนาะ
89,000 บาทแม่นครับ ลูกมดแดงครับตัวนี้ลูกตัวที่เท่าไหร่ดีครับ ตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สองตัวนั้นลูกจอมมดแดงเนาะ
แม่นครับมดแดงครับ
502เนาะ
แม่นครับ
ตัวลูก502ครับมดแดงครับ
ครับ
ตัวที่สองเนาะ
แม่นครับ
บัดนี้แม่เพิ่นทับเหรอติ
แม่เพิ่นทับแล้วครับนี่ เป็นเลยทับ
ขอเบิ่งใบนะครับเพิ่นทับยังไว้น้อยเนาะครับ
ครับวันที่2 CY ครับผม
โอ้ มดเอ็กครับบัดเนี่ยตัวนี้ลูกมดแดงนะครับนี่
แม่น
ลูก520ครับตัวนี้ บัดนี้เพิ่นแม่เพิ่นใส่แล้วมดเอ็กเนาะครับเบิ่งมือทับเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งมือทับเพิ่นเนาะครับเนาะ2 กันยาเอา ว่านมือก้อนนี่ตัวนี้
หัวทับครับ
มาทับเนาะ
ครับ
กำหนดได้ปีหน้าแล้วครับมิถุนาปีหน้าพลาคลอดนี่นะครับนี่
พี่ นากินน่อง
ปีหน้ากินน้องครับมิถุนาได้ครับ65คลอดเนาะครับเนาะ
ครับ
ทับใบมือว่านมือก้อนนี่ครับวัน2 กันยา64นี่ครับมีประวัติครับ ประวัติการผสม ไอ้มด X cy 096นะครับในท้องนี่
ครับ
มาลุ้นใส่กันครับมด X กับไป520นี่ มันไผสิแกมกับไผล่ะนี่ โคมนี่ ลูกจักเดือนแล้วนอนนี่เนาะฮะ
ลูกสิได้7-8 เดือนครับ
7-8 เดือนก็ถือว่าลูกแม่นี่ก็ส่งลูกอยู่ใน ระหว่างห่างพอสมควรเนาะ
ครับผม
ก็บ่ถือว่าทีเนาะ
ก็บ่ถือว่าที่ว่าห่างครับ
ก็บ่ถือว่าทีว่าห่างแต่ว่า ก็จังซี่แหล้วค่อยเป็นต้นเป็นตัวดีเพิ่นว่าเอาเบิ่งนม
แม่นครับ
โอ้นมดีตัวนี้แม่
ครับ
นมดีขาใหญ่ครับ ลำโตอ้วนสีเม็ดเข่า ลูกออกมาแดง พอดีพอดีบ่ได้แสบตาเด้อครับลูกมันน่ะ
ครับ
นี่ครับราคาเปิดอายุที่
89,000 บาทครับ
89,000พี่น้อง
พร้อมส่งครับ
พร้อมส่ง เครื่องเอ้ยเครื่องเลิกครับเครื่องเลิกทั้งแม่ทั้งลูกเนาะเบิ่ง
ครับ
เครื่องล่ามเลยครับเนี่ยเครื่องล่ามจูพวงนมกักเลยครับ โอ้งามนมงามเลยครับแม่นี่นมงามพุ่น แข้งขากะงามสูงอยู่เท่าไหร่เนาะ
สูงอยู่ประมาณ147นะครับ 147ครับ
ประมาณเนาะ อยู่ที่147ประมาณนี้นะครับเนาะ
ครับ
มาเบิ่งลูกสาวเพิ่นครับบัดนี้ลูกสาวก็สิ100เข้า130แล้ววะนี่แม่ นี่ครับส่งลูกสาวเพิ่นนะครับนี่ ขอบหูดำขอบตาดำหน้าขาดำ ลูกสาวเพิ่นติดมาหลายกว่าแม่เพิ่นเด้นี่ครับดำ
ติดโบดหลายนะครับหน้าขาหลาย
พุดะ เอ้าครับบัดนี้
ขากระดำหลาย
สองโคมนี่ ลูกที่เห็นอยู่นี่ลูกของเจ้ามดแดง
ครับ
แต่ว่าอยู่ในท้องแม่เพิ่นมดเอกเนาะ
ครับผม
ราคาสำนีพี่น้องพิจารณาเบิ่งนะครับนี่ น่าสนอยู่เด้ครับนี่ ลูกก็ใหญ่เติบนะ
ครับ
กกขาใหญ่ได้ลูกเพิ่นเนาะ
ครับแม่นครับ
กกขาใหญ่บั้นท้ายใหญ่ เป็นงัวเพิ่นถึงปีเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวอีกปีหนึงบ่ได้ค่อยสิขึ้นนี่ <laughs> เดี๋ยวอีกปีกูกลัวเพิ่นได้ค่อยสิขึ้นสิทับเนี่ยเป็นงัวน้อยอยู่เด้อครับนี่ คันแม่นไอ้ บ่ทันสนเข้านี่มันก็สิแล่นไปไสบ่เนาะ
แม่นครับแล่นโง่
นี่เพิ่นใส่นี่ไว้ซื่อเด้อครับนี่ เป็นงัวน้อยครับเป็นงัวให้ว่าเบบีอยู่ละ5-6 เดือนนี่เนาะ
ครับ
พี่น้อง ก็ถือว่าส่งลูกมาโอเคใส่ได้
แม่นครับ
แม่นี่เนาะ สีแดงเลยลูกเพิ่นสีแดงได้ตัวแม่เพิ่นเหลืองๆครับนี่
ครับ
ออกเหลืองๆนวลๆหน้าตาใหญ่สดๆจะเด้อครับแม่นี่บัดนี้ใส่อีกแม่นึงครับบัดนี้
แม่หนึ่งแม่สาว
เอาไปเบิ่งอีกแม่สุดท้ายของมื้อนี้เนาะครับเนาะ มาเบิ่งแม่นี่ครับประเภท หนังหนาซาใหญ่เลยพี่น้องบาดเนี่ย หาบเนื้อหาบหนังมา ฝากมาพี่ฝากน้องเลยเหรอครับบาดนี้ เป็นงัวสาวเนาะ
แม่นครับ
แม่นี่คืองัวสาวเด้อครับบัดนี้พี่น้อง เสียวไปเป็นแม่พันธุ์ครับนี่ บ่ท่านได้พาลูกจักเทีย ขั้นมักกะ เตรียมพอไปเลยเนาะ
ครับผม
ท่านขึ้นท่านยังจะเทียบไป
ขึ้นเที่ยนึงแล้วครับ
โอ
รอบ้นี้ใส่ได้เลยครับผม
ก็คือเอาไปกะ
ก็โดนครับ
รอเบิ่งเวลามันขึ้นเนาะ
ครับ
ก็เตรียมไปเลยแล้วครับนี่มักพอได้ไว้ เอาไปงวดสีเหยียบสีแดงนะครับเป็นนวลๆเนาะ
เป็นนวล
นวลมาหาสีแดงเรื่อยๆเนี่ยบัดนี้เอา
ข้าวเปียกนะครับ แต่ว่าหัวแดงนี่นะครับหัวแดง
แต่ว่าหัวเพิ่นแดงอยู่เด้นั่น
ครับคุยหลังแดงอยู่
แข้งขาใหญ่ครับแข้งขาใหญ่ สูงหลายไปเลยเนาะฮะ
สูงนี่สิอยู่ประมาณ140นี่นะครับ
ประมาณ140โอ้แข้งขาดีเรียบดีเนาะ
ครับกินยาดี
ราคาเปิดไปอยู่ที่เท่าไหร่เนาะ
47,000 บาทครับ
โอ้
ตัวนี้
47,000 บาทพะนะ
ครับผมว่าตัวนี้ก็พี่น้องก็สิว่าเคย
เคยเห็น
เห็นแล้วเนาะครับเนาะสองโคมนี่นะครับเนาะเพราะว่าผมขายแล้วคลิปที่แล้วนะครับ
เอาบอกสู่เพิ่นฟังเนี่ย
ขายไปทั้ง กรุงเทพเพิ่นโทรมามัดจำนะครับ แต่ว่าเพิ่นบ่มีมือรับนัดงัวผมก็เลย คืนมัดจำนะครับเนาะเพิ่นบ่มีมือแล้วก็เพิ่นบ่ทันได้สะดวกรับงัวเร็วนะครับ ก็เลยเปิดโอกาสให้ผู้ที่สนใจอยู่ก็ฝากถึง ผู้เจ้าของที่เป็นเจ้าของมันเนาะครับเนาะผู้โทรมารอบก่อน ที่พลาดไป ที่ยังสนใจอยู่ก็ฝากนะครับผม โทรมาสอบถามได้นะครับ ครับผม
นะครับ มันที่จริงก็ขายเหมือนนั่นแหละแต่ว่าเพิ่นบ่มาเอาง่าย
แม่นครับแม่น
แต่ว่าเฮาก็ทุนเฮาบ่สูง
แม่นทุนเฮาหน่อยนะครับเราครับก็พอได้หมุนครับแม่นครับ
ทุนเฮาน้อยเฮาก็ต้องหมุนซุมื้อเนาะ คือเพิ่นจำเงินก็
มันจำเงินก็คืน
จักยามใดสิมาเอาจังซี่แหม
ครับ
ก็แต่ว่าผู้เฮาติลำผู้หมุนเงินติลำบัดนี้
แม่นครับ
<laughs> อยากได้ซื้องัวหมุนไปเรื่อยเนาะพี่น้องเนาะเอ้า
ครับผม
ท่านใดที่เบิ่งคลิปก่อนนะครับที่โทรมาบ่ทันคลิปนี้โทรมาใหม่เนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
ครับคลิปนี้ ขอบคุญพี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนนะครับที่เขามาติดตามรับชมอนันต์ทัวร์นะครับเนาะ อนันต์ทัวร์ก็ฝากกดติดตามกดรูปกระดิ่งให้อนันต์ทัวร์นำเด้อครับเด้อ ท่านใดที่เขามาเบิ่งคลิปของอนันต์ทัวร์แฟนคลับอนันต์ทัวร์สุขุทุกคนนะครับเนาะก็ขอให้หล่อๆสวยๆรวยๆขึ้นเสมอเสมอนะครับเนาะ เงินทองเหลือใส่อังถงครับ พอกันคลิปหน้าใช่ไหมเนาะครับเนาะ
ครับ
คลิปนี้อนันต์ทัวร์กับ
มานัดครับมานัดฟาร์มนะครับ
มนัสฟาร์มสวัสดีครับ
สวัสดีครับ